แวะชิมแวะชมสินค้าต่างๆแล้วเดินเลือกซื้อสินค้าเดินทาง
ปั้นคลิปเหรอคะ
ใช่แต่ไม่มีน้ำมันนะลูกอันนี้สูตรที่บ้านจะใช้อบ
โอ้
เก็บได้นาน2-3 อาทิตย์เลยค่ะเจ้าของเอง
เออ
อันนี้ก็ขนมกล้วยไส้มะพร้าวอ่อนสูตรโบราณนะไม่มีคนทำแล้ว20 บาท
อืม
มีไส้มะพร้าวอ่อนน้ำหอม
น่าจะอยู่นะไม่ใช่ที่เราถ่ายรูป
อร่อยจริง confirm ค่ะ
ไม่หวานเหมือน
ไม่หวานมาก หนึ่งกล่อง40 บาทนะคะสดๆเลย ขอบคุณค่ะ ไปต่อค่ะ
เวียนมาทานของอร่อยซื้อของฝากราคาถูกใจในช่วงใกล้เปิดเทอมที่ตลาดบ้านใหม่เมืองแปดริ้วนะครับ
พาไปนิพพานได้
ขนมตุ๊บตับค่ะ น่ากินยัง
เราทำเองค่ะ
เอาสองอัน
อันเดียวก็พอแล้ว
มาแม่กินด้วย
ก็เดี๋ยวแบ่งกันกินก่อนอันเดียว
จ้า ครับ
ปลา